อันนี้นะคะวันนี้ก็คือพี่ติ๋มนะคะก็คือพี่กฤษณาวุฒิจันทร์นะคะเจ้าของสวนปาล์มนะคะ ไม่ทราบว่าพี่ติ๋มใช้ปุ๋ยภูตะวันมากี่รอบแล้วคะกับสวนปาล์มแปลงนี้
สองรอบ
สองรอบนะคะ
สองรอบค่ะ
ใช้มาแล้วสองรอบนะคะรอบนี้คือรอบที่สองนะคะ
รอบนี้คือรอบที่สอง
แล้วผลที่ใช้เป็นยังไงบ้างคะความเปลี่ยนแปลงหรือว่าปาล์มมันต้องใช้จริงๆแล้วการใช้ปุ๋ยกับปาล์มนี่มันต้องรอผลประมาณ6 เดือน
6 เดือนค่ะใช่
นะคะซึ่งรอบแรกนี้ก็ใส่ไปแล้ว
นี่ รอบแรกนี้ผ่านไปแล้ว4 เดือนอันนี้เริ่มเข้ารอบที่สอง
4 เดือน โอเครอบที่สอง
นี่เข้ารอบที่สองเดี๋ยวก็หลังจากนี้ก็น่าจะดีขึ้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็รอผลผลิตอย่างเดียว
อ๋อรอผลผลิตนะ
เพราะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ส่วนที่ดีก็คือ เมื่อใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยภูตะวันแล้วเนี่ย มันจะ ลูกของมันเนี่ยจะตรงต้นจะปลายไม่ขาดคอ
อ๋อก็คือ ผลผลิตของปาล์มก็คือจะออกอย่างต่อเนื่องไม่ขาดทอนะคะ
อืม ต่อเนื่องไม่ขาดคอ
ไม่ขาดทอตลอดเวลาที่ใส่ปุ๋ยตรงนี้นะคะ
อืม
ใส่ปุ๋ยภูตะวันนะคะ
ตัวนะ อืมก็ผลผลิตก็มาเป็น
แล้วก็ รู้สึกว่าทางปาล์มก็จะนิ่มนะคะดูที่เขาแทงทางนะคะ
ค่ะทางจะนิ่มเขาจะเอาลงง่าย
โอเคนะคะอันนี้ก็เข้ารอบเรามาใส่ปุ๋ยนะคะแล้วเขาก็มาตัดปาล์มพอดีนะคะดูนะคะอันนี้ผลผลิตนะคะอันนี้ขนาดตัดไปยังไม่ถึงครึ่งนะคะไม่ถึงครึ่งสวนนะคะ โทษนะคะแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ตำบลสุ
ตำบลศรี
อำเภอพระแสง
อำเภอพระแสงนะคะตำบลศรีปุนอำเภอพระแสงนะคะตรงนี้ปาล์มนี้กี่ไร่คะเนี่ยแปลงนี้
ตอนนี้84 ไร่
แปลงนี้84ไร่นะคะต้องขอบคุณนะคะ พี่ติ๋มนะคะที่ใช้ปุ๋ยภูตะวันของเรานะคะที่เปิดใจนะคะลองใช้ปุ๋ยภูตะวัน
ก็เป็นสมาชิกอยู่ด้วย
ของเรานะคะ
แล้วก็เป็นสมาชิก
แล้วก็เป็นสมาชิกนะคะใช้ปุ๋ยยังไงให้ได้เงินปันผลคืนนะคะแล้วก็ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะไร้สารพิษชีวิตยั่งยืนนะคะต้องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพี่
ทุนธาตุในดินไม่สูญหายกลับเพิ่มเติมเข้าไปใหม่เมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์ภูตะวันพรีเมียมของเรานี่